นี่ทำอะไรเทพ
ตะกร้อเดียวนะครับเทพโยปะทะนนท์ประเวศนะครับ
ถอยถอย
ออกมาชูออกมาชูเข้าเตะเลย เก็บเป็ด
ไม่ เอาระเบิดบอ ไปเอาระเบิดบอเอา ไปเอา เอาระเบิด
เอาไว้ก่อน
เอา ไป
เอาฉุกเฉิน
ให้ลองเจ็ดร้อย
ระเบิดเร็ว
ให้ลองเจ็ดร้อย
โอ้โหลูกนี้หมงครับ
ห้าสี่ลองเจ็ดร้อยเหรออ๋อยังจะไปคิดอีก
ไม่ได้ยินกรรมการเลยครับ
มันจะไปคิดยังไงวะเนี่ย
ก็มันได้
ถ้าเครื่องคิดเลขยังคิดไม่ถูกเลย
มันได้ไม่เต็มหรอก
หนึ่งต่อศูนย์ครับเทพโยเสิร์ฟ
เรียบร้อยเรียบร้อยยกขึ้นซันแบ็ก
เทพโยบอกเสียดายลูกนี้ครับ
น่าอยู่มากเลยคู่นี้
ศูนย์ต่อหนึ่งครับนนท์ประเวศเสิร์ฟ
ตันแล้ว ตันแล้วซอยตัน
ห้าสี่ให้ต้าเล่นดีแล้ว
เดี๋ยวไว้ร้อยหนึ่งไว้ค่ารถกลับบ้าน ขอให้เจ้าชนะ
เตี้ยทำไมมันเตี้ยเกินหรือว่าไงป้า
ขยับไปอีกหน่อยดิ พี่เตี้ย
อะไรวะลูกนี้จับลูกไม่นิ่งเลย
พี่เตี้ยขยับไปขวาหน่อย อ๋อ เอามานี่มานี่มานี่มามานี่มา
สามมิติโอ้ย
รับไม้หน่อยดิ ชิดอ่ะ
เฮ้ยกับตาว่าเสื้อได้ว่าเห็นได้ขนาดนี้ เขาตาขนาดบอกปะเขาตาขนาดเลย
มือไปจับไก่บนตัวมือน่ะออกหลายลูกแล้วออกสี่ห้าลูกแล้ว
เจ็ด
ย่องเอาย่องเอา
เมื่อกี้
มันไม่ติด ไม่มีหรอก เดี๋ยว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 
ราคาเดินแล้วครับเทพโยมาทั้งทีครับ
เอาลมหน่อยลมหน่อยผู้ชมลมหน่อยเดี๋ยวนักกีฬามาไม่ทัน
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงลงจากเวที พี่เลี้ยงลงจากเวที
ติดปะ
ปาดสามมิติเลยเนี่ย ต่อไปจะจะขึ้นชั้นเป็นปาดลูกปาด
ติดไหม
สี่จี แล้ว
ติดป่ะห้าร้อยติดป่ะ
พี่ พี่ไปสามโมงสอง
ได้ครับ ราคาเสมอใช่ไหม
ตอนนี้ยังใช้ลูกปาดสามมิติอยู่ต่อไปจะใช้ลูกปาด สี่จี
พี่มีกระเป๋าเก็บรองเท้าปะ เอานี่เก็บไว้นี่เลย
ลูกเสียบก็สามมิติอยู่
เก็บไว้ใคร เนี่ยผมห้อยไว้ เอาละครับเทพโยขึ้นนำไปแล้วครับ
ห้าสี่ต่อห้าสี่
ไอ้แซมน้ำอยู่ไหนน้ำ
เดี๋ยวแป๊บนึงได้เล่นแล้ว
น้ำเมื่อกี้
ผมก็ไม่เคยเห็น ห้าสี่ต่อห้าสี่
สองต่อศูนย์ เคยเล่นกันเคยเดี่ยวกันอยู่ ศูนย์ต่อสอง เปิดปัน ก็ดีนะครับลูกนี้
ผมเทสแล้ว มัน มันเปิดลูกเสิร์ฟผมเห็นได้เลย แต่ไอ้นั่นผมเห็นมันเล่นแล้วไง เออไอ้นั่นเห็นเล่นแล้วมันมีแค่นั้นจริงๆนะ แต่อันนี้ยังหลากหลายกว่า
เดี๋ยวจอดได้มันก็เห็น
ผมสู้ตังผมก็สู้ตามมันเลย
สองต่อศูนย์ครับเทพโยเสิร์ฟเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ เก็บได้ครับซันแบ็ก
เนี่ยแหละมันมีแค่นี้มีแค่นี้จริง มันชนะก่อน มันเสิร์ฟไม่กิน
ศูนย์ต่อสองครับเจ้านนท์ยังตามอยู่นะครับ
มีขายทุกวัน
เสิร์ฟตวัดขวามาเทพโยเก็บไว้ได้ ทำไงครับหัวครับโอ้โห นี่แหละครับเทพโยนะครับสมชื่อนะครับ
เวลามาจะอยู่ซ้ายมือเสิร์ฟถึงปากซอย ที่ทางเข้าประวิตรล็อก
ตอน
เรียบร้อย
อากงอากง โอ้โหลูกนี้เทพจริงๆครับดูตะกร้อก่อนครับแหมแต่ยันไม่ข้ามครับ ไม่เป็นไรครับ
ตีหัวว่ะ
ลูกรับสวยงามก็พอแล้วครับ
ขีดไปหลังก็ได้
อากงร้องอัดฉีดสี่ร้อยนะครับเทพโยครับ ค่าแท็กซี่นั่งวนไปวนมาได้ครับสบายๆครับ ศูนย์ต่อสองครับ
นี่ไม่ได้อะไรเลย
มา
เจอข้าวเหนียวทันอยู่
เกี่ยวครับแต่ไม่ขึ้นครับ
ใจห้อนใจห้อนใจห้อนช้าช้าอย่าบังอย่าบังเขากำลังถ่ายทอดอยู่อย่าบัง
โอ้ยบางคนเบาเนาะ
ไม่ไอ้แต้มไปเรา
บางคนเบานี่เนาะ
โอ้ยโอ้ยตาย
สองต่อศูนย์ครับ อาจจะซันแบ็คครับลูกนี้ ติดซ้ายไม่ขึ้นครับ
เอาเทพโยไปสวนทีเดียวไม่ได้เหรอลูก หมดแล้วลงไปหมดแล้วเงินลง เนี่ยปลาหลอด
ลุงซื้อปลาแดง
นั่งนี่วะลูกนั่ง
หมดจริงๆหมดจริง
ป้าจับมา
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ดูเทพโยกันนะครับเดี๋ยวนี้มงปาดมามา สวัสดีครับ
จับของพี่หลังมา
เชียร์เทพโยครับ
จับของพี่หลังมาอาจีให้พี่โยไปแล้ว แต่ต่อห้าสี่นะ
หัวไม่ข้ามครับเอาแล้วครับเทพโยได้แต้มขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มครับตอนนี้
อะไรอีกไปซื้อ
ถ้าชนะได้รางวัล
มาทีละแต้มทีละแต้มฝั่งนี้
ยังไงก็ชนะเพราะว่า
แมงเดี๋ยวมันหักค่าค่าเดินอีกนะ
โย่โย่ มันมีซ้ำมันอีหลีเนาะเสิร์ฟบ่กินตัวดอกนอกจากเข้าเสิร์ฟกินตัวได้เนาะ ไม่ได้ไม่ได้ฟุกฟุกฟุก เอาสิงเอาสิงเอาสิงมา
สามต่อศูนย์ครับเทพโยเสิร์ฟ เสิร์ฟลงไหมครับ ลากเข้ามา เขียวไม่ข้ามครับ
โอ้ยอด
เป็นไง ออกทะเลแล้ว พี่ป้องออกทะเลถ้า
เสิร์ฟไม่ลงก็ไป
ถ้าไอ้นี่สู้ตังค์นะวันนี้ผมจับ มีเท่าไหร่มาหมดเลยแต่ไอ้นี่ไม่สู้ตังค์เลย มันไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
นัก
มันไปเล่นที่อื่นเสียไปแล้วมาเล่นสาทร
ได้หมดแล้ว
ดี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 ไม่ออกแล้วลูก
แล้วตะกร้อคนจนเหรอ
ออกไปเจ็ด
ให้ไปแล้วเมื่อกี้สี่ร้อยมันเหลืออีกวันนั้นนะ
ยังไม่ออกป่ะ ยังไม่ออก
สี่ขวดมันเหลือเยอะนั่นน่ะ
ศูนย์ต่อสี่ครับ เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับเหลี่ยมนี้เสิร์ฟหลอกหน้าเท้าครับโอ้เทพโยหลงไปนิดนึงครับ กลับมาเขียวติดเน็ตครับเอาแล้วครับแต้มแรกของนนท์มาแล้วครับ
เทพใจเย็นเทพยกขึ้นสูงตีหัวหน้าจะไปนั่น
กินน้ำก่อนกินน้ำ
พิลิตรามครับมาชมเทพโยกันครับ ตอนนี้เทพโย มาหาเหลี่ยมถึงสนามหกสี่เรานะครับ ลูกเสิร์ฟไม่กินเทพแล้วครับต้องโดนเขียวอย่างนี้ครับ
มันไปกับพวกไอ้ดูนพวกนี้ไง
เฮ้ย
มันได้ลังหนึ่ง
ไอ้ออนน้ำเปล่ามาขวดนึง
สี่ต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟ
โยโย่โย่ มันมีแต่สั้นอย่างเดียว
ไม่ได้ฝั่งนู้นตบฝั่งนี้ ถือว่าดูแลได้ดี
หนึ่งต่อสี่ครับ
เขาคำนวณลงตัวเราไม่ได้ไม่ได้
เปิดหัวเทพโย ลูกนี้ เขียวครับ
กูเล่นไม่เป็นเลยสองหนึ่งสามหนึ่งห้าสี่อะไรเนี่ยเล่นเป็นแต่ราคาทั้งหมดเลยงงนะป๋า ไม่รู้จ่ายเงินยังไง
เทพเทพเทพ
เนี่ย
มีซ้ำมันน้อง
ป๋าดูดิ
มีซ้ำมัน
ห้าสี่เขาลองมาสองร้อยจ่ายเงินเลยสอง
ห้าสี่ลองสองร้อยได้แปดร้อยนะ
กงร้องแล้วครับ
ของเราของเราของเรา เอา
สวัสดีครับ
ไป
โอ้โห ผมนึกว่าเทพโยใจหย่อนะครับลูกนี้ครับ
เทพเทพ หัวเทพเป็นสุดยอดหรอหัวเทพนะ เล่าตีหัวชงสูงตีหัวตี
มาอยู่ในสถานการณ์ที่โดนคนอื่นบอกบ้างนะครับเทพโยนะครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องสนใจเพราะมันเสิร์ฟไม่กิน
หนึ่งต่อสี่อยู่นะครับ โดนเสิร์ฟ เทพโยทำไงเขียวสามมิติแหมเกือบติดอีกแล้วครับ
เขากินเสียเขาบ่เนาะ เขากินเขาล่องเตียงเทพโยเขาล่องเตียง
นี่ครับแซมศรีนครินทร์นะครับ train ด้วยตัวเองนะครับเป็นเทรนเนอร์อยู่นะครับตอนนี้
โอ้ยฝั่งนี้โค้ชเยอะเว้ย
น้องน้อง บางอย่าบังเขาถ่ายทอดอยู่
สี่ต่อหนึ่งครับ
ดีมาก
แบบซ้าย
เก็บแต่แบ็คชิก
โยน เขาทำแบ็คมาทางนี้หน่อยแล้วเรา ก้มก้มต่ำๆไหมเปิดหัว
เขาถ่ายลงทูมูฟอยู่พี่ก้องเป็นเดินนั่นเลยนะ
เนี่ยอยู่ฝั่งนี้ฝั่งตามมาพอดีเนี่ยก้มอย่างนี้มุมมันตรงหัวเป๊ะเนี่ย
เทพย้อนมาครับเทพโยแตก
แต้มไหน
หัว ยังเก็บได้ครับ ทันแบ็กโอ้โห มีเสียงแล้วทางนู้นครับ
ไปหลังไปหลัง ไปให้เลยหัว หน้าขวา ขาขวามันมันถนัดขวาแต่ว่า มันลากเล่นไม่ได้ขาขวานะ
เพื่อนนวัดว่ะไม่เชื่อนวัดหรอก
เยอะนะ
มาเหลี่ยมเดียวกับน้องเลยน้องก็จะบอกไปอย่างนั้นแหละ
สองต่อสี่ครับ นนท์ไล่ขึ้นมาหนึ่งหนึ่งแต้มครับเสิร์ฟยอดมา
เออนั่นแหละถ้าปาดทั้งถ้าปาดฝั่งนี้เขาดีดส้นขวาติดตลอด
อะไรของพี่วันนี้กินเบียร์ไหม
เอาไปเก็บทีฮะคนเนี้ย เนี่ยแล้วอยู่ใกล้กล้องด้วยเอาไปเก็บทีดิ
ช้าช้าช้า
แซวคนอื่นน่าจะโดนกระทืบแซวคนเอง
สี่ต่อสองครับเทพโยนำอยู่สองแต้มครับ ปั่นไปสุดเส้นครับยังรับได้อาจจะโดนซันแบ็กแล้วครับลูกนี้ ปึ้งเอาเก็บได้ครับทำยังไงหัวโอ้โห เอาแล้วครับ เทพโยกำกำปั้นอย่างนี้ครับ
ก็บอกไงเสือไม่กิน ผมผมเทสแล้ว ผมเทสลูกเสือผม
เอาหัวเอาหัวเจ้าไปโดดปากเลย
ตอนเย็น
ช้าช้าได้พระเล่มงาม
ห้าต่อสองนะครับ
อาจารย์ได้มาเริ่มงานเฉย
เสิร์ฟสุดมุมซ้ายดีมากครับยังอยู่ครับเขียวออกแล้วครับลูกนี้โอ้โหด้วยความยาวของขานะครับเกี่ยวลูกออกไปครับ
เชื่อผมไหม
ขอเลยดิหนึ่งภาพเลยขอตอนให้น้ำเลย เออ เอาเอออันนิ่งนิ่งนิ่งเออนี่ครับเทรนเนอร์ เทรนเนอร์เทพโยนะครับโอ้โหมือน้ำครับมือน้ำ มือ มือมือน้ำเงินมือนะครับกล้องเมืองสามหมอครับ หกต่อสองครับเทพโยเสิร์ฟต่อ ที่ไปซ้ายครับ คนนะครับคนครับคนครับโอ้โห เอาละครับติดฝั่งเดียวกันเองครับ
ไม่ได้แบ่งเพชรไม่ได้แบ่ง ไม่ได้ผมเลย
ไหนไหน
พอเหลือให้พี่เรียบร้อยไหม
ไหนดูดิ
จับตีนไปใส่ จับตีนไปใส่มัน
มามาผมจะเลิกเตะตะกร้อเลย มาเป็นไอ้โค้ชแข่ง
เฮ้ยส่งอะไรส่งเข้ากลุ่มดิ เดี๋ยวผมเอารูปไปแต่ง
ว่าจะตัดซ้าย โค้ชเตี้ย โค้ชเตี้ยไงวะ
ฮะ
โค้ชเตี้ย
สองต่อเจ็ดครับ นนท์ตามอยู่ห้าแต้มครับเสิร์ฟออกไปครับ
ตันแล้วตันแล้วตันแล้ว น้ำน้ำบอกนะ
เจ็ดต่อสองครับโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับเทพโย ยังอยู่ครับสันแบ็กแก้มาติดซ้ายเทพโยครับ ปึ๊บเขียวสามมิติโอ้โห เอาละครับเทพโยได้แต้มนะครับ แปดต่อสองครับเทพโยเสิร์ฟต่อ ตัดซ้ายเข้าไปครับน่าจะโดนซันแบ็กนะครับตรงนี้ นี่นะครับ
เจ๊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  เบียร์ช้างครับ สนใจเบียร์ช้างไหม
พี่ไม่ได้ตูดยี่สิบเมื่อกี้ลืม
สนใจเบียร์ช้างไหม มีแก้วป่ะ
นี่นึงอายุฟัง
มีแก้วไหม
มาเขาคนละเกินเนาะ
สองต่อแปดครับนนตามเยอะนะครับ ซ้ายมาเทพโยเก็บไม่ได้ ลากเข้าไป โอ้โห ยันพลาดนะครับลูกนี้
ดีครับอ๋อถึงมันมันเหลือบานเลยเนี่ย
สามสองสองยาว
มั่วอย่างเงี้ยเนี่ย
เมาเมาช้าง
โอ้ยแดกหมูวุ่นวายกับกูเนาะ
เสือต้องเป็นผู้พันแบบ
ตอนนิดเดียวนะ
มันเสือพอดีซ้ำเข้าเนี่ยเสือเขาบอก
แต่อยากกินยำมากเลยหมดยังไม่รู้
เหลือแต่ปลาหมึก เห็นขาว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 ปลาหมึกหรือขา
ไม่ไม่ใช่ช้อนนะ
มีแต่ขา
สองต่อแปดครับ
ดูที่เสือ
มงดีมากครับเทพโยครับ สิบล้างสิบล้าง วันนี้ กรรมการ ผู้ตัดสินของเรานะครับป๋าแดงของเราครับ ผู้ชี้ขาดนะครับ แปดต่อสองครับเทพโยเสิร์ฟหย่อนไหมครับ โอ้ยังเกี่ยวไว้ได้ครับ โอ้โห วิ่งมาเร็วมากครับทันนะครับ ลูกทำไม่ดี
คูณสี่สิบบาทใช่ไหม
บอเป็นอย่างครับ
เดี๋ยวทำมือดิ
อ้าว แค่ว่าอีก
เก๊กโลเก๊กโลเลยเก๊กโลเลย
เออเลยเหรอ
เก้าต่อสองครับเทพโยเสิร์ฟต่อ อีกซ้ายไป งัดหลังเท้ามาตรงนี้ ไอเอาเทพโย
ใจเย็น
โอ้โห สวยงามครับสวนมา เตะติดเองนะครับไม่ใช่เทพโยเกี่ยวดีนะครับ เตะมาติดขาเองนะครับตรงนี้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้ยรอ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 
ชอบจังเลยเวลาเผลอนี่ มาถึงบ้านมาดูอ้าวชิบหายพวกนี้มัน
หยอดอีกแล้วครับ
เทพโยนี่ไม่ใช่ได้มาเพราะฝีมือนี่
เสียไปเสียไป
ไม่ยอมอ่ะโชคช่วยต่างหาก
สิบเอ็ดต่อสองครับทางนู้น สองแต้มนะครับ
เสียเข้ามา เทียบ เทียบ เสียเข้ามา บอกแล้ว
วันนี้เทพโย เดินสายมาทั้งวันนะครับ มาเส้นสุดที่ศรีนครินทร์หกสิบสี่เรานะครับ
สั้นแล้วสั้นแล้ว
สันแบ็กตุ้ม
เขามีแค่ลูกนี้ลูกเดียว ว่าคือเขายกได้แต่โอเค
เทรนเนอร์ประจำตัวเทพโยนะครับแซมศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับ เอฟ ซี เทพโยนะครับ
นั่งไปนั่งมากิน เอฟ ซี เฉย
พี่โยบอกว่าซ้อมราคาซ้อมซ้อมให้หน่อย
โอ้พี่ก้องไม่มา ผมชนะเทพโยแล้ววันนี้
มาก่อนใช่ไหมผมไม่ได้มาเลย มัวแต่
ชนะได้ไง เทพโยหลังเท้าอย่างเดียว
อ๋อหลังเท้าอย่างเดียวตาย ตายที่ชักนี่
สิบสองต่อสองครับ
เบิร์ดมูหัน
โอ้แตกไปเองครับ โอ้โห นนแตกไปเองครับลูกนี้ครับโอ้โห แต้มขาดลอยเลยนะครับสิบสามต่อสองนะครับนนท์ประเวศครับ
นั่งไปนั่งมาเชียร์กรรมการเฉย
เตี้ยอ่ะ แรก โอ้ยเจ้าใส่ถุง
นึกว่าจะให้เนาะคิดว่า
ครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเทพโยนะครับ อากงสามสองยาวๆไปนะครับ อาทิตย์นี้นะครับพุธที่เก้ามกรานะครับ ปีหกสองนะครับ จัดการแข่งขันครั้งที่สองนะครับสำหรับสนามศรีนครินทร์หกสิบสี่เรานะครับ
เฮ้ยอย่า
นี่ครับ
เขาเห็นหน้ากูแล้ว
<laughs> เดี๋ยวต้องลงไปหานักกีฬาหน่อยครับ
เอามาเยอะแบงค์ห้าร้อย
นี่ครับได้ได้เทรนเนอร์ดีครับก้องเมืองสามหมอครับกับแซมศรีนครินทร์นะครับ นี่ครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี นี่นี่
ได้เทรนเนอร์ดีนะครับ นะครับ นี่ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ขอถ่ายรูปครับ
คู่นี้ราคาดีมากครับ ขยายหน่อยขยายหน่อย ชัดสิ
เอาแล้วครับนี่ครับ
ชัดอยู่แล้ว ทำไมไม่หันหน้าไปตรงแสงวะ หน้าไปฝั่งนู้น
นี่ เอฟ ซี เอฟ ซี ประจำตัวครับ โอ้โห
หนึ่ง สอง
เอาละครับผู้ชนะก็ ดีใจนะครับ เฮ้ยถ่ายรูปโปด้วยดิถ่ายรูปโปด้วย
โอเค
ถ่ายรูปคู่โปด้วย นี่นะครับคนถ่ายรูปครับ โอ้โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ <laughs> ยาวไปครับยาวไปครับ ค่ำคืนนี้ครับยาวไปครับยาวไปครับ นี่ครับ อากงบอกสามสามสองยาวไปยาวไปครับโอ้โห ไม่งั้นอากงสั่งปิดสนามแน่ครับ นี่ครับโอ้โห เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
F C แอดมินค่ะ
เอฟ ซี นะครับโอ้โห
แอดมินค่ะ
อ๋อ
แอดมินนี่เข้าโรงพยาบาลเลย
อ๋อนี่ครับอ๋อที่ที่พูดไว้ครับอัดฉีดไปครับห้าร้อยบาทนะครับโอ้โห
ไอ้เขาเสิร์ฟไอ้บ้านเขาเสิร์ฟผู้เดียวไหม
นี่ครับป๋าแดงของเราครับเป็นผู้ตัดสินที่ขาดวันนี้นะครับ โอ้สุดยอดมากครับ
พันหาร่วมค่า
โอ้อันนี้จีบกันอีกแล้วครับ ชิดภูพาน
พันหกกรรมการร้อย
เดี๋ยวนะครับ
ถูกป่ะ แต่พันหาเอ้ยพันพันหาร่วมค่ากรรมการอีกร้อยนึงเป็นพันหก ครับผมสิบหกสิบหกร่วม
อ่าชิดใครยกให้อ่ะ
กรรมการ
เอาสรุปต้องยกให้ไหม เอาแล้วครับเหลี่ยมนี้
อยู่ประมาณ อยู่อยู่ประมาณ
เอาไปก่อนก็ได้
ผมไม่มีแบงค์ มีแบงค์ห้าร้อย
อันนี้ครับโอ้พ่อน้องแพรนะครับจะลง ยกให้ชิดภูพานนะครับสู้กับลุดแมงนะครับ เหลี่ยมนี้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ครับของเทพโยนะครับตัดไปแค่นี้ก่อนนะครับ